ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตั้งสติให้ดี ร้องให้ดีทุกประโยค ส่งเสน่ห์ของเราไปให้ถึงท่านผู้ชมทางบ้าน ส่งความสามารถของเราในการร้องเพลง ไปให้ถึงคณะกรรมการแล้วดึงคะแนนมาให้มากที่สุด ผมขอให้พวกคุณโชคดี
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้ว่าสั่งซื้อเสนอ ยี่ห้ออีหยัง ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอายคนรอคนนี้หนูขอ คนนี้หนู มัก
และก่อนเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขัน เพื่อชิงตำแหน่งสุดยอดลูกทุ่งไอดอลคนต่อไป ก็ต้องมาดูแลผิวพรรณกันก่อนครับ ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว Alese ที่มีส่วนผสมของน้ำมันม้าและเมือกหอยทาก ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลี ตัวช่วยให้ผิวหน้าดูสดใสไม่มัน เพิ่มความมั่นใจให้น้องๆมากขึ้น ก่อนขึ้นเวทีการแข่งขันครับ
เรื่องที่หนูกังวลก็น่าจะเป็นการเต้นนะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนเต้นงึงๆงักๆกันไม่ <laughs> ลายมันไม่สวยเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
ค่ะ ตอนที่ได้ยินเสียงของพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็มีขนลุกบ้างค่ะ มีแบบว่าว้าวอย่างนี้ก็มีค่ะ
สำหรับวิธีวอร์มเสียงของหนูนะคะ ก็คือการหาวแล้วก็การทำเสียงดังๆอะว่าเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบปลุกเสียงปลุกเราด้วยค่ะ เราจะได้ตื่นตัวเฮ้อเฮ้อ
จะไม่เอาความตื่นเต้นจะไม่เอาความกดดันมากดดันตัวเองค่ะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะพี่ๆช่างแต่งหน้านะคะ ก็ลงเซรั่มของ Alese ให้นะคะ ก็มีส่วนผสมจากน้ำมันม้านะคะ ก็เลยทำให้ผิวหน้าของหนูเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ที่วันนี้สวยมั่นใจแบบนี้นะคะ ก็เพราะช่างหน้าช่างผมนะคะ เขาจัดเต็มกับหนูจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะ หนูได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Alese ค่ะ คือแบบหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นจริงๆค่ะพี่
พร้อมหน้าฉ่ำวาวแบบหนุ่มสาวเกาหลีต้องเริ่มต้นด้วยครีม Alese กันนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและแน่นอนวันนี้ต้องไม่พลาดกับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษของ Alese ที่นี่นะครับ สั่งซื้อได้เลย